กราบสวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้องป้องปาย มากินข้าวกันเนี่ยกินข้าวเช้า ไปซื้อกับข้าวมาเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องเอ้ยย่างจนขาลาขาลอยว่าข่อย เป็นกิโลย่างไปซื้อกับข้าวมัน ที่ที่เราไม่เคยไปที่ที่เราไม่เคยเดิน เดินไปถึงเซ้ยพี่น้อง1 กิโลกรัมไป1 กิโลเมตร ไปซื้อมาได้ แกงเทโพหมูพี่น้อง ค่ะ แกงเทโพหมู นึกอยากพอดีเลย มี น้ำพริกตาแดงพี่น้อง น้ำพริกตาแดง ชิมดูสิอร่อยไหม อ้าวแกจังไดล่ะพี่น้องคะ คือสิแกยากแท้ นี่ พริกตาแดงพี่น้อง ทายซิว่าเท่าไหร่ ว่าขอกระเจียจนแตก20 บาทพี่น้องก็ถือแท้ หมองอื่นบ่แม่นเป็น50เนาะเขาขายให้20 บาทหรือว่าของเสียหรือเปล่าไม่รู้บอกว่าเขาขายถูก20 บาทพี่น้อง มากินกับผัก กันกินเก็บข้างทางมาพี่น้องจ้าที่เป็นตาแซ่บ มาแล้วก็จวดจาดกันพี่น้องจ้า ข้าวข่อย คือหลายแต่เมื่อข่อยจังใดข่อยสิกินเบิดพี่น้องเอ้ย อะลองเบิ่งกินบ่เบิดก็ไว้ในนี่แล้วเนาะ มาจ้า เว้าหลายยายห้างหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้าข้าวง่ายอันเดียวกันคือเก่าหั่นล่ะเอาข้าวสวยอันเดียวกันคือเก่าพี่น้องจ้า ข้าวเช้าก็อยากกินข้าวสวยๆพี่ล่ะมาเด้อจ้า ไม่คิดหยังลงหรอกไม่คิดกินข้าวนี่แล้วค่อย มาทายหยังก็ได้ก็ทายตัวเนาะ ไปใส่บ่ได้เขาบ่มีหม่องไป มาทายแบบนี้แหละพี่น้อง มีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็สร้างเถอะ ผู้เพิ่นมักเฮา <coughs> ผู้เพิ่นมักเฮาเพิ่นก็เบิ่ง ผู้เพิ่นบ่มักเฮาเพิ่นก็เลื่อนผ่าน <coughs> ออกไปว่ามาเสียงบ่มีแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เสียงก็คือเป็นเสียง <coughs> มันใกล้แล้วบ่เหรอ โอ้ บอกเด้อสิเป็นหยังไปก็ได้ตั้งตัวเนี่ย มากินของเขาดิพี่น้อง กับข้าวถุงละ 20 ข้าว 10 บาท ไม่เป็นถ้วย คุ้มกับการเดินไปซื้ออยู่พี่น้องค่ะ เขาขายให้ 20 บาท ได้พะโล้หนึ่งถุง ได้พะโล้หนึ่งถุงมากินตอนเย็น ครับ ต้องเนี่ย แกงใส่โคผักบุ้งนี่แหละ เนื้อจ้ะ แซ่บอยู่ แต่ว่าข้าวก็สิบ่เบิดดอก ชิมมื้อเจียว แดงมันก็พี่น้องแซ่บ แซ่บของเขาอยู่พี่น้องเอ้ย ผักเก็บข้างทางมาบ่ล้างนะ ยังต้องมาล้างอยู่ ฝนตกใส่เมื่อคืนนี้ สะล้างสิ่งสกปรกออกแล้วพี่น้อง กินโลด แซ่บของเขาตัวละ พริกตาแดงพี่น้อง แซ่บ บอกอย่างก่อนพี่น้อง ข่อยคือเมื่อยแต่ย่างไปมื้อนี้เนี่ย ย่างจนขาอ่อนเนี่ย ป๊าด ทั้งย่างทั้งหิ้วกับข้าวมา แดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ลองคิดเบิ่งที่หมู่เจ้าว่ามีไผย่างคือข่อยบ่ บ่มี บ่ได้ย่างคือข่อยดอก ป๊าดโธ่ ย่างโพดโพมัน อยู่ดีๆ โทรศัพท์ก็ล้มลงทั้งนั้นน่ะพี่น้องเอ้ย เอ้า เป็นจั่งใดล่ะเนี่ย เซาถ่ายบ่ อ่ะ เพื่อนๆ ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณในการรับชมนะจ๊ะเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้องจ้า ขอตัวกินข้าวก่อนนะจ๊ะเด้อ ค่อยคุยกันใหม่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า เบิ่งแล้วก็อย่าลืมซื่อๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้อง บายจ้า แซ่บๆ นำกันพี่น้องจ้า มาจ้า